นักวิจัยตกตะลึงเมื่อได้ยินเสียงน่ากลัวนี้ที่มาจากใต้ธารน้ำแข็งในแอนตาร์กติกา จริงๆ แล้วพวกเขากำลังยุ่งอยู่กับการศึกษาสิ่งที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง แต่เสียงที่น่ากลัวนั้นเปลี่ยนทุกอย่างและจุดประกายแนวคิดใหม่ทั้งหมด ในตอนของ Wonder Facts วันนี้เราจะสำรวจความลึกลับของแอนตาร์กติกา ตั้งแต่เราค้นพบแอนตาร์กติกาเราก็ติดอยู่กับความลึกลับของมัน ทวีปน้ำแข็งนี้มีขนาดใหญ่กว่ายุโรปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุมพื้นที่เกือบ สิบสามจุดหก ล้านตารางกิโลเมตร แอนตาร์กติกาเป็นทวีปเดียวบนโลกที่มีการวิจัยน้อยที่สุด และเราทุกคนก็รู้ว่าทำไม สภาพที่รุนแรงของแอนตาร์กติกาทำให้การสำรวจยากอย่างยิ่ง หากเรารวบรวมหิมะและน้ำแข็งทั้งหมดจากทั่วโลกจากธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ไปจนถึงภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ ก็ยังมีค่าเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำแข็งในแอนตาร์กติกา ตอนนี้คุณสามารถจินตนาการได้ว่าแผ่นน้ำแข็งของแอนตาร์กติกานั้นใหญ่โตแค่ไหน ในช่วงหลายล้านปีที่ผ่านมาน้ำแข็งสะสมอยู่ที่นี่อย่างต่อเนื่องและในหลายจุดมีความลึกถึง สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร นั่นลึกพอที่จะสร้างบูร์จคาลิฟาได้ห้าตึกซ้อนกันและยังไม่ถึงพื้นผิว ตลอดหลายปีที่ผ่านมาความลับหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้ก้อนน้ำแข็งได้ปรากฏขึ้น แม้แต่ในปัจจุบันนักวิจัยก็ยังเสี่ยงชีวิตเพื่อค้นหาปริศนาของแอนตาร์กติกา และในวิดีโอนี้เราจะเผยสี่การค้นพบที่น่าหลงใหลเหล่านั้น หมายเลขสี่ พีระมิด เมื่อพูดถึงแอนตาร์กติกานักธรณีวิทยามีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันมากมาย บางคนเชื่อว่าสภาพแวดล้อมที่นั่นรุนแรงเกินไปสำหรับอารยธรรมมนุษย์โบราณใดๆที่จะอยู่รอด แต่คนอื่นเชื่อว่าอารยธรรมต่างดาวอาจมีความเชื่อมโยงกับทวีปแอนตาร์กติกา ในปี สองพันสิบหก ภาพจากดาวเทียมได้บันทึกบางสิ่งที่ทำให้โลกตกตะลึง มีโครงสร้างคล้ายพีระมิดถูกพบโผล่ออกมาจากน้ำแข็งที่กำลังละลาย ภาพดังกล่าวก่อให้เกิดข้อถกเถียงใหม่ๆในหมู่นักวิจัย มองจากด้านบนมันดูคล้ายกับพีระมิดของอียิปต์อย่างน่าประหลาดใจ แต่ละด้านของโครงสร้างลึกลับนี้ยาวประมาณ สอง กิโลเมตร เพื่อเปรียบเทียบพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดของอียิปต์คือมหาพีระมิดแห่งกีซา มีความสูงเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ ฟุต หรือ สองร้อยยี่สิบ เมตร นั่นเป็นเหตุผลที่หลายคนเชื่อว่านี่ไม่ใช่การก่อตัวตามธรรมชาติ แต่มันอาจเป็นพีระมิดที่สร้างโดยอารยธรรมโบราณ และถ้านั่นเป็นเรื่องจริงก็เป็นไปได้อย่างยิ่งว่ายังมีพีระมิดอีกมากมายซ่อนอยู่ทั่วแผ่นดินกว้างใหญ่ของแอนตาร์กติกา ตอนนี้หากเรายอมรับทฤษฎีนี้ว่าเป็นจริงเพียงเสี้ยววินาทีก็จะเกิดคำถามมากมายขึ้น คนเหล่านี้คือใคร แล้วพวกเขาทำอย่างไรถึงสร้างสิ่งแบบนี้ได้ในความหนาวสุดขั้ว เราทราบว่าตัวอย่างแกนน้ำแข็งจากแอนตาร์กติกามีอายุหลายแสนปี นั่นแสดงว่าแอนตาร์กติกาถูกแช่แข็งมานานหลายล้านปีทำให้การมีชีวิตอยู่เป็นไปได้ยากมาก เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด กลุ่มนักธรณีวิทยาชาวเยอรมันได้ทำการเจาะแกนในหลายพื้นที่ของแอนตาร์กติกาและผลลัพธ์ก็น่าตกใจ พวกเขาค้นพบตัวอย่างพืชและต้นไม้ที่ถูกกักอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งหนาหลายพันฟุตมานานหลายพันปี อะไรที่น่าประหลาดใจกว่านั้นพืชเหล่านี้มีลักษณะคล้ายกับชนิดที่พบในป่าฝนเขตร้อน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีก่อนในยุคน้ำแข็งสุดท้ายแอนตาร์กติกาไม่ได้ถูกแช่แข็งทั้งหมด บางส่วนของมันน่าจะมีป่าไม้และศักยภาพในการดำรงชีวิตก็มีจริง แต่ว่าปริศนาที่แท้จริงยังคงอยู่สิ่งที่เราเห็นในภาพถ่ายดาวเทียมนั้นเป็นพีระมิดจริงหรือไม่ ยังไม่มีใครไปที่นั่นและยืนยันได้จริง อย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่แน่นอน ครั้งหนึ่งทวีปแอนตาร์กติกาเคยอุดมสมบูรณ์และมีชีวิตชีวา หมายเลขสาม เสียงแปลกๆ ในปี สองพันสอง แผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่จากทวีปแอนตาร์กติกาแตกออกและไหลลงสู่มหาสมุทร ก้อนน้ำแข็งนี้มีชื่อว่าลาเซนบีมีพื้นที่ใหญ่ถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร และหนาประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมตร เมื่อมันรวมเข้ากับทะเลมันละลายอย่างรวดเร็ว ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นักวิจัยสงสัยว่าภาวะโลกร้อนเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้มันแยกออกจากทวีป เพื่อป้องกันหายนะที่คล้ายกันและเพื่อติดตามระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นทีมวิทยาศาสตร์ได้มุ่งหน้าไปทางเหนือของทวีปแอนตาร์กติกาเพื่อศึกษาแผ่นน้ำแข็งรอส พวกเขาติดตั้งเซ็นเซอร์ที่มีความไวสูง สามสิบสี่ ตัวลึกเข้าไปในน้ำแข็ง เป้าหมายคือเพื่อทำความเข้าใจอย่างแท้จริงว่าทำไมแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่นี้ถึงแตกออกและจะป้องกันได้อย่างไร เช่นเดียวกับที่ทะเลทรายมีเนินทรายทวีปแอนตาร์กติกามีสันหิมะที่ช่วยพยุงชั้นน้ำแข็งไว้ โดยใช้เซ็นเซอร์เหล่านี้นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาลักษณะทางกายภาพและคุณสมบัติของชั้นน้ำแข็ง แต่ผลลัพธ์ที่พวกเขาได้รับทำให้วงการวิทยาศาสตร์ทั้งโลกตกตะลึง เซ็นเซอร์เผยให้เห็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ ชั้นน้ำแข็งรอสสั่นสะเทือนด้วยตัวเองตลอดเวลาและมีเสียงประหลาดดังออกมาจากภายใน เสียงนั้นมีความถี่เพียง ห้า เฮิรตซ์เท่านั้น มันต่ำมากจนหูของมนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้หากไม่มีอุปกรณ์พิเศษ แต่ข้อมูลบ่งชี้อย่างชัดเจนว่ามีแรงบางอย่างทำงานอยู่ทำให้แผ่นน้ำแข็งขนาดมหึมานี้สั่นไหวอยู่ตลอดเวลา และหลังจากผ่านไปหลายเดือนนักวิจัยเริ่มตรวจพบการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในการสั่นสะเทือนนั้น พวกเขายังสังเกตด้วยว่าเสียงจากน้ำแข็งเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศ ท้ายที่สุดได้รับการยืนยันว่าเสียงลึกลับนั้นแท้จริงแล้วเกิดจากลมที่พัดผ่านชั้นน้ำแข็งรอส เมื่อทิศทางของลมแอนตาร์กติกาที่ทรงพลังเปลี่ยนไปเสียงจากน้ำแข็งก็เปลี่ยนไปด้วย มันทำงานเหมือนนกหวีดอากาศมากหรือน้อยทำให้ระดับเสียงเปลี่ยนไป ทุกวันนี้นักวิจัยใช้เสียงเหล่านี้เพื่อติดตามว่าเกิดอะไรขึ้นภายในแผ่นน้ำแข็งมันมั่นคงแค่ไหนและยังคงติดกับส่วนหลักหรือไม่ หมายเลขสอง ใต้ทะเลสาบน้ำแข็ง แผ่นน้ำแข็งของแอนตาร์กติกาหนาลึกมากจนแทบจะจินตนาการไม่ออกว่าจะมีอะไรอยู่ข้างใต้ แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือนักวิทยาศาสตร์พบว่ามีทะเลสาบหลายร้อยแห่งซ่อนอยู่ใต้ทวีปน้ำแข็งนี้ ทะเลสาบใต้ดินแห่งแรกถูกค้นพบในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยใช้เทคโนโลยีเรดาร์ จนถึงตอนนี้นักวิจัยได้ระบุทะเลสาบใต้น้ำแข็งมากกว่า สี่ร้อย แห่งที่น้ำยังคงไม่กลายเป็นน้ำแข็งมานานนับพันปี ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดคือทะเลสาบวอสต็อกซึ่งค้นพบโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซีย นี่ไม่ใช่เพียงทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในแอนตาร์กติกา แต่ยังเป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลกตามปริมาตรด้วย เมื่อเหล่านักวิทยาศาสตร์เก็บตัวอย่างจากทะเลสาบนี้ ซึ่งอยู่ลึกลงไป สาม กิโลเมตรครึ่งใต้ผิวโลกพวกเขาได้ค้นพบสิ่งที่น่าตกใจ แม้อุณหภูมิจะอยู่ที่ลบสามองศาเซลเซียสน้ำก็ไม่ได้แข็งตัว คาดว่าทะเลสาบนี้มีอายุประมาณ ยี่สิบ ล้านปี ในปี สองพันสิบสี่ นักวิจัยพบจุลินทรีย์ในทะเลสาบวินแลนด์ ซึ่งเป็นชนิดที่ไม่พบที่ใดบนโลก สิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดเหล่านี้ไม่เคยหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์หรือเห็นแสงแดดแม้แต่น้อย แม้กระนั้นพวกมันก็สามารถอยู่รอดได้ในความโดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์ แล้วพวกมันทำได้อย่างไร ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าแหล่งพลังงานหลักของพวกมันคือก๊าซมีเทนที่ลอยขึ้นมาจากใต้ก้นทะเลสาบ หมายเลขหนึ่ง ภูเขาไฟเอเรบัส ไฟสามารถมีอยู่ในสถานที่ที่หนาวที่สุดบนโลกได้จริงหรือ มันยากจะจินตนาการแต่เป็นเรื่องจริง ทวีป Antarctiกาเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟหลายลูก บนเกาะรอสเพียงแห่งเดียวมีภูเขาไฟอยู่สี่ลูก และหนึ่งในนั้นคือภูเขาเอเรบัสที่ยังคงปะทุอยู่ ภูเขาไฟแห่งนี้มีความสูง สามพันแปดร้อย เมตร และได้พ่นลาวามาตลอด สิบสาม ล้านปีที่ผ่านมา การมีอยู่ของภูเขาไฟที่ยังคุในทวีป Antarctiกานับเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ภูเขาไฟนี้อยู่ห่างไกลมากและสภาพอากาศก็อันตรายจนแทบจะไปถึงไม่ได้ แต่ในปี สองพันสิบสาม กลุ่มนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้กลายเป็นคนแรกที่สามารถไปถึงยอดภูเขาเอเรบัสได้สำเร็จ พวกเขาประหลาดใจเมื่อค้นพบสิ่งมีชีวิตจุลินทรีย์ภายในภูเขาไฟเอง เชื่อกันว่ารูปแบบสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดเหล่านี้ไม่มีอยู่ที่ไหนบนโลกนอกจากในทวีป Antarctiกา เราหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้ข้อเท็จจริงที่น่าทึ่งเกี่ยวกับ Antarctiกาในวิดีโอนี้ หากคุณคิดว่าน่าสนใจอย่าลืมแชร์กับเพื่อนๆของคุณ บอกเราว่าคุณคิดอย่างไรในความคิดเห็นด้านล่าง และถ้าคุณอยากได้วิดีโอแบบนี้เพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ